สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปฟูกุ
ทำเกินดีกว่าดี
ดีกว่าดิสนีย์
ทำถึงดิสนีย์ทำไม่ถึง
ไปสวนสนุกวินวันเดอร์ค่ะ ทุกอย่างแบบโอเคหมดเลยชอบ เป็นคนติดหวานค่ะ เป็นคนหวานหวาน
รสชาติแปลก
ยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่แปลกจริง
แรงได้อีก หลับตาปีค่ะ
อ๋อเฉยๆไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเดี๋ยวดูรูปก็รู้ว่าน่ากลัวหรือเปล่า
ชิวๆ
ไม่ไหว
เต็ม10ให้กี่คะแนนครับสำหรับทริปนี้ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ เดี๋ยวเราจะไปดูสมาชิกนะครับ ในครั้งนี้ว่ามีใครบ้างนะครับผม สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวสำหรับทริปนี้หน่อยครับ
ชื่อพี่มัดหมี่ค่ะ
Have a nice trip นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอจอยด้วยนะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเป้ครับ
Enjoy your trip นะครับ
ครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับโกะครับผม
ครับเที่ยวให้สนุกนะครับ
อ๋อเช่นกันครับ สนุกแน่นอนกูกับมึงเนี่ย
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
แป้งค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แบงค์ครับ
เที่ยวให้สนุกนะครับ
Hello
ฟูกัวสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ซินเจ้าน้ำฝนค่ะ
ฟูกัวทักทายหน่อยครับ Hi ทักทายหน่อยครับ
50,000จ่ายเงินสด โอเค
ความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นที่ไหนนะแป้ง
วินฮอเดย์โอเค วินฮอเดย์
และเพลงที่คุณพี่เขาเปิดนะครับ โอ้โห ดิสโก้มากเลยครับ คุณพี่คนนี้เราต้องเชื่อว่าคุณพี่สมจิตนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงฟูก๊วกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ลงเครื่องมาเนาะ ตอนนี้กำลังไปที่โรงแรมนะครับนี่อยู่บนแท็กซี่นะครับ นี่ ดังนั้นเราจะมาขอสามคำสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่นั่งรถมากับเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ท่านแรกครับ ขอสามคำสำหรับฟูก๊วกครับผม
ลุงสมจิต
คุณแป้งครับ ขอสามคำสำหรับฟูก๊วกครับ
feel ภูเก็ต
แป้งครับขอสามคำสำหรับฟูก๊วกครับ
กุ้งมังกร
ใช่เลยเซเว่นนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมมาดูนะฮะ น่าจะปลอมนะ
แม่ตัก โอ้โอเคแล้วก็ส่งไป
ก็รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติ แปลกๆ แต่อร่อยอยู่
อร่อยไหมครับอร่อยครับ
ยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่แปลกจริง
มีแต่คนบอกแปลก
สวัสดีครับคุณน้ำฝนตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
เรากำลังดู water show ค่ะ โชว์ฟรีดูทุกวันแสงสีเสียงอลังการตระการตา
เอาจริงนะครับตอนแรกคิดว่าคนจะน้อยเนาะแต่คนรอดูเยอะมากคือเฮ้ยคือมันต้องมาใช่ปะ คือถ้ามาดูคือมาที่นี่คือต้องมาดู พลาดไม่ได้ครับเมื่อกี้กลับโรงแรมแล้วก็กลับมาใหม่ครับ โชว์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับ เหมือนระดับฮอลลีวูดเลยครับผม
ระหว่างที่นี่กับดิสนีย์เป็นไงบ้างครับทั้งสองท่าน
ทำเกินดีกว่าดิสนีย์
ดีกว่าดิสนีย์
ทำถึงดิสนีย์ทำไม่ถึง
สวัสดีครับผม day 2นะครับ day 2 in ฟูก๊วกครับ day 2 day 2ขอดู outfit ในวันนี้หน่อยครับผม
ครับผม
ธีมสีอะไรครับ
สีดำครับ
เฮ้ยครับขอดู outfit หน่อยครับ วันนี้มาธีมสีอะไรครับผม
ธีมสีเหลือง
เหลืองดำ
แล้วก็มีหมวก แล้วจะมีที่คาดผมไปสวนสนุกนะ สีเหลือง
รอ ติดตาม สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับ คุณน้ำฝน
ไปสวนสนุกวินวันเดอร์ค่ะ
ตอนนี้เราก็เจอร้านกาแฟแล้วนะครับ safe zone ของพวกเรา ใช่ไหมครับผมว้าวขนมเนาะขนม safe zone ครับ safe zone ได้ไหมคุณ ครับเมื่อกี้เพิ่งเล่นเสร็จนะครับกับ Dragon Spell นะครับผมลักษณะเป็นยังไงครับผม
ก็มันเป็นเหมือนเกม 3 มิติครับผมให้เราแบบยิงปืนเลเซอร์ครับ
มีแว่นให้ใส่
ใช่มีแว่นให้ใส่แล้วก็เป็นปืนเลเซอร์นะครับใครยิงได้มากที่สุดคนนั้นก็จะได้รางวัลไปครับ
นี่นะครับไปลุยกัน ขอสามคำสำหรับเครื่องเมื่อกี้ครับ
หลับตาปีค่ะ
สามคำสำหรับเครื่องเมื่อกี้ครับ
แรงได้อีก
เฮ้ย เดี๋ยวขอสามคำสำหรับเครื่องเมื่อกี้หน่อยครับ
อีกนิดเวียนหัว
เกินเกินเกิน
เกินนี้นิดหนึ่งไม่ได้นะเวียน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่อควาเรียมค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลย
เข้าใจว่านี่คือปลาโนรีหนังนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ banner fish เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ จะเห็นน้องเลยนะครับว่ายไปตามแม่น้ำแล้วก็มีกระโดงหางค่อนข้างสวยเลย กับปลา หรือไม่น่าจะรอโต๊ะนี้ไหมเนี่ยโต๊ะนี้จะออกแล้วเนี่ย
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกับน้องปลากันนะครับ จะเป็นแบบโซนร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีอควาเรียมอยู่ด้านหลัง นี่ เราจะไปกินข้าวกับน้องปลากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือจ่ายขั้นต่ำต่อคนต่อหนึ่งเซตนะครับ 750ประมาณนี้ นี่นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรออาหารนะครับ มากินข้าวไปแล้วก็ดูน้องปลาไป เอ้าเพื่อนมาครับ ของขวัญครับด้านหลัง สวัสดีครับผม เดี๋ยวรบกวนรีวิวอาหารในวันนี้หน่อยนะครับ
สเต็ก medium กำลังดี เนื้อสีชมพู เป็นสีที่ถูกต้อง นิ่มอร่อย <laughs> ผ่านผ่าน <laughs> นี่ไม่พูดอะไร
ครับอาหารอร่อยไหมครับ
อาหารอร่อยมากเลยครับ ที่สำคัญก็คือเสียงไวโอลินเพราะมากครับสำหรับเพลงนี้ก็คือเพลงสเวนะครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหลังเลยครับ
คือสามผู้กล้าของเรานะครับ ที่จะไปเล่นรถไฟเหาะนะครับไปสู้ๆครับผมตัวแทนหมู่บ้านบ๊ายบายครับ โอ้ย โอ้เรารออะไรกันครับทำไมเราไม่ไปเล่นกับเพื่อนครับ
เรา
เราให้ตัวแทนไปแล้วกันครับ
เราปอดแหก
เป็นไงบ้างครับ
สบายมากครับ
ทำไมหน้าตาอ่อมอ่ะ สบาย
ไปยืนรอนาน
สบายจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวโยนไหมคนนี้โยนไหมคนนี้เร็วโยนมาโยนมาอ้าวโยนมาอ้าวตึงตึงอ่ะโยนมาคนนี้โยนมานี้ โยน อ่ะโยนมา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 โยนให้ผมหน่อย ครับเราจะไปไหนกันครับทุกคนตอนนี้ อ้าวไม่ใช่
ไปไหนวะ
ไปกินข้าวครับ
รูน้ำ
รูน้ำรูน้ำไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
อ้าวเหรอ
รูน้ำรูน้ำรูน้ำสักอย่าง
เอารูน้ำภาษาเวียดนาม
ตอนนี้แป้งมาเป็นย่านไฮโซนะครับเหมาะกับไฮโซอย่างเรา
โอ้โห กินมะพร้าว
วัยรุ่น taste ดีวัยรุ่น taste ดีที่ฟูก๊วก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาทานข้าวเย็นกันนะครับ ประมาณ3 ทุ่มเนาะ อยู่ที่รูนำนะครับ หรือว่ารูน้ำอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับผมนี่ ซึ่งข้อดีของที่นี่คือวิวมันจะสวยมาก เราจะสามารถดูเนี่ย โชว์จุดพลุได้จากด้านหลังเลยนะครับ นี่ คือดีมาก เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะสวยสักแค่ไหนกันนะ
A kiss knows no bounds. No matter how difficult the road ahead, our destinies are intertwined. Love connects us all.
สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าที่สดใสนะครับ วันนี้ก็เป็น Day 3 ที่นี่นะครับกับฟูก๊วกนะครับ เราอยู่ที่ฝั่งใต้นะครับทุกคนนี่อยู่ตรง Sunset Town นะครับ ตอนนี้คือมารอกินอาหารเช้าอยู่นะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวให้ดูไว้ด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นหอระฆังที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายรูปเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ นะครับสวยมากครับ feel แบบยุโรปบินแค่1ชั่วโมงนะครับ คือฟูก๊วกเวียดนามครับเราพักที่ Lotus Home นะครับ ก็อาหารเช้าต้องมากินที่ร้านนี้นะครับ ก็คือ Lotus Home เนาะจะเป็นคนละตึกกับที่เราพักกันอยู่เนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่ากินอะไรบ้างเนาะ คนก็กำลังทยอยมากินนะครับ Energy ไหมครับ นี่เป็นบะหมี่แห้งนะครับ จะเป็นเกี๊ยวน่าจะเกี๊ยวน้ำ ฮัลโหล
Xin chào
Xin chào Xin chào เวียดนาม เอ้เจอรี่ หัวหน้าทัวร์กำลังนำนะครับ นี่เลยครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ Energy เลยครับ Energy ว้าวสวยมาก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับของขวัญครับของขวัญทักทายหน่อยครับ คุณมันมีครับ สวัสดีครับคุณแป้งตอนนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
เรากำลังนั่งกระเช้าข้ามไปซันเวิลด์ค่ะ เป็นสวนน้ำ เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุด ในโลกนะคะ กระเช้าข้ามทะเล
ตื่นเต้นไหมครับคุณแม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น สูงมากค่ะ
ครับบรรยากาศครับ โอ้โหรูปคู่ครับรูปคู่รูปคู่ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ วันนี้คุณโกจะเล่นอะไรครับ เล่นรถไฟเหาะไม้ไผ่เหรอครับ
ผมเล่นอะไรที่อันตรายที่สุด
เฮ้ย งั้นล่องแก่งอันตรายที่สุด
แต่ต้องมีมึงนะ
อ้าว
ถ้ามึงไม่เล่นกูไม่เล่น
มันมีค่ะ ตอนว่ายน้ำอ่ะอย่าไปอยู่กับเน็ตนะคะ มันชอบกดหัวคนอื่นลง
อ้าวใจเย็นนะใจเย็นนะ
อย่าหาว่าน้องไม่เตือนนะคะ
เมื่อกี้นั่งรถไฟไม้ไผ่รู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อสนุกดี
อยากอ้วกไหมครับ
อ๋อเฉยๆไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเดี๋ยวดูรูปก็รู้ว่าน่ากลัวหรือเปล่า
ชิว
อ๋อเฉยๆไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ชิวนั่งรถไฟเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นดีเสียว
น่ากลัวไหมครับน่ากลัวไหม
ตอนแรกก็กลัวนะ แต่พอนั่งๆไปก็ได้อยู่
สุดยอดเด็กๆต้องดูไว้นะครับ อย่าอายคุณแม่นะครับผมเป็นไงบ้างครับน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวมาก
จริงเหรอ อันนี้กับเมื่อวานอยู่ที่วินวันเดอร์เนี่ยน่ากลัวกัน
อันนี้น่ากลัวกว่า
จริงปะ
ยาวกว่านานกว่าใช่
โอ้
สนุกมาก
สนุกมากสนุกมาก สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปเล่นอะไรกันนะครับผม
ตอนนี้เรากำลัง
ชมวิวปะ
ชมวิวครับผม
ชิวๆใช่ไหมอันนี้
ถูกต้องเลย
คนละอันกับเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มา ทักทายเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ และโกหันมาบอกกูว่าน้ำฝนเล่นไม่ได้ว่ะยังมีการคุยกันเลยนะ ชอบ ขวัญกลัวไหม ขวัญ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาจุด อะไรนะ Travel Spot นะครับผมมาถ่ายรูปกันนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ จุดแรกนะครับผมนี่ สะพานไม่ใช่สีบันได ตรงนี้นะฮะคนมาเยอะโอ้สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับโอ้
Business boss you up, now you can buy 10 of these. Shit, whatever I say, run your city, now it's mine for however long I stay. Bitch.
สวัสดีครับวันนี้เรากำลังจะบินกลับไปที่ไทยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวมาคลิปปิดนิดนึงเนาะเราจะมาถามเพื่อนๆทุกคนว่าให้กี่คะแนนสำหรับทริปฟูก๊วกในครั้งนี้เนาะเต็ม10ได้เท่าไหร่อ่ะคนแรกคุณของขวัญให้กี่คะแนนดีครับ
ให้8เต็ม10ค่ะ ก็คือชอบมาก เป็นเมืองปลอมทำขึ้นสร้างขึ้นคือถ่ายรูปสวยทุกมุมเลย แล้วก็อาหารวันที่2วันที่3อร่อยมาก
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับทั้งคู่เลยทริปนี้เต็ม10ให้กี่คะแนนครับ
น่าจะประมาณสัก8ครับ8
ทำไมครับหักอะไรออก
หักเหรอ ตัวเองป่วย <laughs> ตัวเองป่วย เที่ยวยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
คุณแป้งหักอะไรไหมครับ
หักอาหารค่ะ
ทำไมอ่ะ
อาหารวันแรกมันหวานติดหวาน ไม่ไหว
ครับผม ให้สัก8แล้วกันครับ
ทำไมอ่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวดีฮะบรรยากาศดี ที่ท่องเที่ยวสนุกดี แต่ว่าอาหารติดหวานไปหน่อย <laughs> ต้มเล้งอะไรนะ ต้มแซ่บอะ ต้มแซ่บหวานหวาน
เอา6แล้วกันครับผม
ทำไมครับ
เพราะว่าไม่สบายครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นลำไส้อักเสบครับผม กินอาหารไม่สะอาดครับ แล้วก็อ้วกเยอะเลย
หายไวนะครับ คนสุดท้ายนะครับผมเต็ม10ให้กี่คะแนนครับสำหรับทริปนี้
ให้10ไปเลยค่ะ ใช่ I love
ทำไมครับ
กัวก็อาหารอากาศผู้คนทุกอย่างแบบโอเคหมดเลยชอบ เป็นคนติดหวานค่ะ เป็นคนหวานหวานชอบทานหวาน